ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมจะพาชมสวนนะคะฮักแฮง_Gardenค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้อมจะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ ว่าทำให้ไม้ด่าง ใบไม้เปลี่ยนสีทำยังไงค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนบอนสีนะคะ อันนี้จะเป็นบอนสีของเรา เป็นบอนสีโบราณนะคะ ป้อมขอนำเสนออันนี้คืออิเหนานะคะ อิเหนา อันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่เขาจะมีกระดูกใบ สีออกม่วงชมพูนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีขาว มีชมพูแซมนะคะ หรือถ้าแก่มากแล้วบางทีก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ด้านหลังใบเขาจะเป็นด่างทะลุหลังใบเลยนะคะ ก้านจะออกเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ส่วนนี้จะเป็นบอนกวนอิมนะคะ กวนอิม ขอบใบก็จะมีริ้วริ้วริ้วสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วด้านหลังของใบก็จะมีกระดูกสีเขียวนวลๆนะคะ แล้วอันนี้ก็คือฮกหลงนะคะ ที่ป้อมผ่าหัวไว้ค่ะนะคะ อันนี้คือสาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งนะคะ นี่ก็คือสาวน้อยปะแป้ง ที่ป้อมจะบอกก็คือ ที่ป้อมปลูกต้นรวยล้นฟ้านะคะ หรืออโกนิมานะคะ อโกนิมาตัวนี้ หรือต้นรวยล้นฟ้าหรือแสงเงินแสงทองนะคะ ก็คือป้อมได้ลองทำตัวนี้เอาไว้ที่แดดนะคะ แดดค่อนข้างที่จะจัด คือครึ่งค่อนวันนะคะ ซึ่งเป็นไม้กอเดียวกันนะคะ แล้วส่วนตัวนี้ป้อมเอาไปหลบไว้ในร่มนะคะ แทบจะไม่เจอแสงแดดเลยนะคะ ใบของเขานะคะ จะต่างกันมาก ต้นไม้จากกอเดียวกันนะคะ แล้วอันนี้ป้อมอยากจะให้ดู อันนี้ป้อมตั้งไว้แดดจัดๆเลยนะคะ แดดก็คือเท่าที่ได้ลองทำก็รู้ว่าแสงแดดทำให้ใบไม้กัดสีเนาะค่ะเนาะ เหมือนทำให้เขาแบบสีเปลี่ยนไปค่ะ นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะคะ ที่โดนแดด แดดค่อนข้างที่จะครึ่งวันนะคะ ครึ่งวัน สีก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งที่อยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มสีเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวป้อมจะให้ดูว่าป้อมเอาไปไว้ที่แดดสีเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ อันนี้ป้อมยกมาให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือสาวน้อยปะแป้งที่ป้อมเอาไปไว้ที่แดด แดดค่อนข้างจะจัดนะคะ คือครึ่งวันนะคะ ส่วนอันนี้เอาไว้ในร่ม ที่โดนแดดน้อยมากนะคะ นี่ค่ะ ไม้กอเดียวกันนะคะ ดูนะ ดูนะ ป้อมให้ดู เห็นไหมคะ แสงแดดทำให้ตัวเนี้ย สีของเขาเปลี่ยนนะคะ เป็นสาวน้อยปะแป้งเหมือนกันนะคะ นะคะ สีเปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้คืออยู่ในแดดที่เข้มนะคะ อยู่ ในร่มสีจะอ่อน เนี่ยค่ะ เนาะ ชัดเจนมากเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทอง ต้นใหญ่มากค่ะ เนาะ ป้อมกำลังทำการอบ ฟิโลเดนดรอนเขียวมรกตให้เป็นด่างอยู่นะคะ เดี๋ยววันหลังคลิปหน้าป้อมจะให้ดูนะคะ ว่าจะด่างไหม กำลังทำการวิจัยอยู่พี่น้อง เนาะ เดี๋ยวป้อมให้ชมนะคะ ทำฟิโลเดนดรอนเขียวมรกตให้ด่าง เริ่มด่างแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้อมจะเอาให้ดูนะคะ นี้จะเป็นพวกออมนะคะ เงินไหลมาออมเงินออมทองออมนาคนะคะ เป็นเหมือนแคระอะค่ะ แต่จริงๆแล้วแยกออกมาจากต้นใหญ่นะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ นี่ต้นแม่ของเขา ค่ะ พอแยกออกมาเขาก็จะเล็กๆ มินิมินิน่ารัก แบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ป้อมจะให้ดูเนาะ เท่านี้ป้อมจะเอาออกมาแล้วค่ะ บอนที่ป้อมผ่าหัวไว้นะคะ ที่ป้อมอบไว้ในถุงนะคะ ถ้าเขายาวประมาณนี้ป้อมจะเอาออกมาจากถุงอบนะคะ ออกมาจากถุงอบแล้วก็ตั้งไว้ข้างนอกนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบอนที่ป้อมผ่าหัว ป้อมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรด้วย ไม่ได้เขียนเอาไว้ แต่พอเขามีลายใบคงจะรู้อะค่ะ คือแบบ 5-6 สายพันธุ์ที่ป้อม ผ่าเอาไว้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะออกมาสู่โลกภายนอกแล้วค่ะ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพาชมสวนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะกะดูแลสุขภาพค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหยกนำโชคนะคะ หยกนำโชคมีหลายสีนะคะ มีเขียวมรกต มีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีชมพูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด่างนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ เพชรน้ำหนึ่งค่ะ เนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสุขสมใจปองนะคะ อันนี้อาจารย์ให้มา อันนี้ก็จะเป็นใบเงินใบทองใบนาคที่ป้อมปักชำเอาไว้นะคะ อันนั้นจะเป็น ซานาดูนะคะ นี่เงินเต็มบ้าน นี่ก็ซานาดู ข้างล่างนู้นก็เพียบค่ะ กวักมรกตเป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ หรือว่าว่านแม่นางคุ้มนะคะ ป้อมก็แยกเอาไว้ค่ะ ตอนนี้กำลังอนุบาลอยู่ เนาะ นี่ใบเงินใบทอง เสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ ค่ะ เสน่ห์จันทร์เป็นกล้วยด่างนะคะ อันนี้ป้อมลองเอาไอ้นี้อบไว้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยแทงหน่อนั้นป้อมก็เลยอบดู แล้วก็ลองใส่ถุงอบดู แล้วก็กลับไม่อบมันต่างกันยังไงเนาะ อันนี้จะเป็นภูราชินีหินอ่อนที่ป้อมเคยชำไว้เมื่อคราวก่อนนะคะ อันนี้ก็ เพชรน้ำหนึ่งค่ะ เพชรน้ำหนึ่งก็ลายสวยนะคะ นี่ก็เป็นชั้นวางต้นไม้ที่คุณสามีทำให้ค่ะ เนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะค่ะ สวนลานบ้านของเรามะละกอก็มีค่ะพี่น้อง เนาะ แล้วก็พวกเดฟ คาวฤาษี อันนี้ป้อมก็แยกเอง ทำเอง เอากะลาบักพร้าวเฮ็ดพี่น้อง ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจเศรษฐีนะคะ อันนี้ก็ สามกษัตริย์นะคะ ใบเงินใบทองใบหน้า บัวก็ออกดอกได้พี่น้อง นะคะ มีบ่อปลาด้วยค่ะ ดอกเอื้องก็มีค่ะพี่น้อง ดอกเอื้องเนาะ นี่ก็เป็นซิงเกเนียม เงินไหลมาค่ะ เตยก็มีค่ะพี่น้อง เตยปลูกเตยไว้แช่ไว้ในอ่างปลางามงามเตยหอมค่ะ นี่ก็เป็นบรอนไซ ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ก็หมากผู้หมากเมียหรือทับทิมสยามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กระชาย ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ที่มารีวิวสวนฮักแฮงให้ฟังให้ชมกันค่ะ ก็ ใครชอบก็ติดตามมาได้ใต้ลิงก์นะคะ อยากแบ่งต้นไหนก็ทักทายมาค่ะ ทานตะวันกับมีพี่น้อง ค่ะ ป้อมก็ได้พาชมสวนฮักแฮง_Garden นะคะ เป็นสวนลานบ้านเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้นไม้ต้นไหนนะคะ ป้อมจะทิ้งลิงก์เบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ